สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพรให้พี่น้องที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ในเช้าวันนี้นะครับเราอยู่ในหนึ่งซามูเอลบทที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ดาวิดไว้พระชนกษัตริย์ซาอูล เมื่อกษัตริย์ซาอูลกลับมาจากการไล่ตามของคนฟิลิสเตียนแล้วมีคนมาทูล บอกกับกษัตริย์ซาอูลว่าดาวิดอยู่ในถิ่นทุรกันดารเอนเกดี เมื่อกษัตริย์ซาอูลทราบแล้วก็นำคน สามพัน คนที่คัดเลือกจากอิสราเอลทั้งหมดไปค้นหาดาวิดและก็พรรคพวกอีกหกร้อยคนที่หินเลียงผา เมื่อกษัตริย์ซาอูลมาที่คอกแกะริมทันนั้นก็มีถ้ำแห่งหนึ่ง และซาอูลเสด็จเข้าไปปลดทุกข์ ส่วนดาวิดและก็พวกก็อยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำนั้นดาวิดและก็พวกใช้ถ้ำเป็นที่หลบภัย คนของดาวิดมาบอกกับดาวิดนะครับบอกว่าวันนี้พระเจ้าได้มอบศัตรูไว้ในมือของเราแล้ว ดาวิดก็ลุกขึ้นตักชายฉลองพระองค์ก็คือเสื้อของกษัตริย์ซาอูลหลังจากนั้นดาวิดก็สำนึกผิดที่ตักเสื้อของกษัตริย์ซาอูลดาวิดก็บอกกับคนของเขานะครับว่าเราไม่ควรต่อสู้กับกษัตริย์ซาอูลเพราะกษัตริย์ซาอูลเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ จากนั้นกษัตริย์ซาอูลและดาวิดก็ได้สนทนากันเป็นการส่วนตัว กษัตริย์ซาอูลนะครับรู้ว่าดาวิดมีโอกาสที่จะฆ่ากษัตริย์ซาอูลได้หลายครั้งแต่ ดาวิดนั้นไม่ทำเพราะว่ารู้ว่ากษัตริย์ซาอูลนั้นเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้และดาวิดก็ไม่แตะต้อง กษัตริย์ซาอูล บอกกับดาวิดนะครับว่าเจ้าชอบธรรมกว่าเรา เจ้าตอบแทนข้าด้วยความดีในเมื่อข้าตอบแทนเจ้าด้วยความร้าย และ กษัตริย์ซาอูลก็บอกกับดาวิดว่าขอพระเจ้าประทานสิ่งที่ดีแก่เจ้าเจ้าเป็นพระราชาแน่นะครับและให้ดาวิดปฏิญาณต่อในพระนามของพระเจ้าว่าขอให้ดาวิดจะไม่ทำลายชื่อของพงศ์พันธุ์ของกษัตริย์ซาอูลดาวิดก็ได้ปฏิญาณ กษัตริย์ซาอูลก็กลับไปที่วังดาวิดและก็พวกก็อยู่ในที่กำบังอันแข็งแกร่งต่อในบทที่ยี่สิบห้า ซามูเอลก็สิ้นชีวิต คนอิสราเอลทั้งหมดก็ร้องไห้ ไว้ทุกข์ให้ท่านและก็ฝังซามูเอลไว้ในรามา ส่วนดาวิดก็ลุกขึ้นไปยังถิ่นทุรกันดารปาราน มีชายคนหนึ่งในมาโอน มีการงานอยู่ในคาราเมล ชายคนนั้นเป็นคนที่มั่งมีมากมีแกะถึง สามพัน ตัวมีแพะ หนึ่งพัน ตัวชายคนนั้นชื่อว่านาบาลภรรยาของเขาชื่ออาบีกายีนภรรยาของเขานั้นฉลาดและสวยงามมากดาวิดใช้ชายหนุ่มสิบคนไปขอความช่วยเหลือจากนาบาล แต่นาบาลก็ปฏิเสธคำขอของดาวิดด้วยความหยาบคายบอกว่าดาวิดคือใคร บุตรของเจสซีคือใคร ดาวิดขอให้นาบาลช่วยคนของดาวิดหกร้อยคนในการที่จะดูแลในเรื่องอาหารและความจำเป็น เพราะว่ากลุ่มคนของดาวิดนั้นดูแลป้องกันภัยให้กับนาบาลไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นคนของนาบาล แต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือนาบาลปฏิเสธที่จะช่วยเหลือดาวิดแต่ภรรยาของนาบาลชื่อว่าอาบิกายีนนั้น เตรียมขนมปังสองร้อยก้อน เหล้าองุ่นสองถุงหนัง แล้วก็ข้าวคั่วสิบเจ็ดกิโลกรัมลูกเกดหนึ่งร้อยช่อมะเดื่อสองร้อยแผ่นนะครับเตรียมไว้ให้กับดาวิด และดาวิดก็บอกว่าถ้าไม่ดูแลหรือไม่เอาสิ่งที่จำเป็นให้กับดาวิดดาวิดก็บอกว่าจะสังหารหรือจะฆ่าคนของนาบาลให้หมดเลย แต่เมื่ออบิกายีนนะครับรู้เรื่องนี้ ก็บอกว่าเขาจะเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับดาวิด เมื่ออบิกายีนได้พบดาวิดแล้วก็นำสิ่งเหล่านี้ให้กับดาวิดแต่อบิกายีนก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้กับสามีของเขาเพราะว่าสามีของเขานั้น กินเลี้ยงอยู่แล้วก็เมาเหล้า เมื่อหายเมาแล้วนะครับอบิกายีนก็บอกเรื่องนี้ให้กับสามีของเขาเมื่อสามีได้รับฟังแล้วรู้สึกเสียใจ บอกว่าเราไม่ควรที่จะนำสิ่งของดีให้กับดาวิด นะครับมีจิตใจที่แคบมาก ต่อมาอีกประมาณสิบวันพระเจ้าก็ประหารนาบาล และเขาก็ตาย นาบาลนะครับแปลว่าโง่นะครับจากนั้นดาวิดก็ส่งคนไปพูดกับอบิกายีนให้มาเป็นภรรยาของท่านก็คือให้มาเป็นภรรยาของดาวิด นะอบิกายีนก็ขี่ลาพร้อมกับนางอีกห้าคนนะครับไปหาดาวิดดาวิดก็รับนางอาหิโนอัมชาว ยิสราเอลมาเป็นภรรยาอีกคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คืออบิกายินนะครับสองคนมาเป็นภรรยาของดาวิดส่วนมีคาลลูกสาวของกษัตริย์ซาอูลที่เป็นภรรยาของดาวิดกษัตริย์ซาอูลก็ยกให้แก่ปัตลีบุตรอาลิสชาวกาลิมนะครับให้เป็นภรรยาของคนนั้นต่อ จากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะครับมาอยู่สาม ประการด้วยกันที่จะหนุนใจให้กับพี่น้องอย่างที่หนึ่งคือดาวิดสำนึกผิดและไม่แตะต้องผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ ดาวิดมีโอกาสหลายครั้งนะครับในการที่จะสังหารกษัตริย์ซาอูลแต่ดาวิดนั้นไม่แตะต้องแล้วก็สำนึกผิดว่าไม่ควรที่จะทำผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ประการที่สองนั่นก็คือเราควรช่วยเหลือผู้ที่ดีต่อเรา เราจะเห็นว่านาบาลนั้น ได้รับการปกป้องนะครับดูแลจาก ดาวิดและก็พรรคพวกอีกหกร้อยคนในการที่ดูแลไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือการใช้งานต่างๆแต่เขาควรที่จะช่วยเหลือดาวิดเมื่อดาวิดเจอกับความเดือดร้อนแต่เขานั้นใจแคบนะครับเราไม่ควรที่จะใจแคบเราควรที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันประการที่สามคืออบีกายีนมีปฏิภาณไหวพริบฉลาดนะครับและมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าแก้ไขสถานการณ์ข้างหน้าได้ดีนะครับรักษาหน้าของสามีไว้ บอกว่า ขอพระเจ้าโปรดเมตตานะครับที่คนของพระองค์มาเขาจัดเตรียมสิ่งที่ดีให้กับคนของพระองค์ก็คือดาวิดแล้วก็รักษาหน้าสามีไว้ว่าอย่าไปขอเมตตาที่จะไม่ทำร้ายคนเหล่านั้นนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์นะที่มาถึงเราทุกคนนะครับว่าเราต้องสำนึกผิดนะครับขอพระเจ้าเมตตาชีวิตของเราเราควรที่จะช่วยเหลือผู้ที่ดีต่อเรานะครับก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพรให้กับพี่น้องทุกท่านในวันพุธนะครับตอนเย็นนี้นะก็จะมีกิจกรรมตอบคำถามพระคัมภีร์นะครับใช้ เราจะไม่ใช้เป็นอ่าเป็นเดี่ยวนะครับเราจะใช้เป็นครอบครัวนะแต่ละครอบครัวตอบคำถามพระคัมภีร์จะใช้หนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้านะครับในการตอบคำถามพระคัมภีร์ก่อนที่จะนมัสการพระเจ้านะครับในวันพุธเย็นนี้นะก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังอวยพรให้กับพี่น้องที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้รับกำลังสติปัญญาที่มาจากพระองค์ขอให้ทุกท่านมีสันติสุขที่มาจากพระเจ้าสวัสดีครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทางมีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป